จะสังเกตนะ คนพวกเนี้ยที่ยังนั่งด่าเจ้าด่าสถาบันอะไรต่างๆ เนี่ย ชีวิตอยู่เมืองนอกบัดซบไม่มีทางเลือกยาจกจนกระจอกงอกง่อย ชีวิตซกมกต่ำตม ครอบครัวมีปัญหา แต่สำหรับรถตอนนี้นะรถเป็นอะไรที่ happy มากนะเว้ย รถเนี่ยไปคุยกับพี่เอกท่านเป็นทหารคสช.เนี่ยทำงานให้วัง หลังจากที่รถเนี่ยทำคลิปไปขอโทษฝากพี่เอกไปให้ลุงตู่แล้วก็ฝากบอกพี่เอกไปขอโทษท่านทุกๆคนนะ ถ้า มีใครเนี่ยผ่านมาเจอคลิปเนี่ยเราขอโทษจากใจจริงอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นเราคนทำงานในวัง ไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ไทยหรือว่าเครือญาติอะไรต่างๆนะ อันเนี้ยเรายอมรับผิดจริง ๆ แล้วคลิปเนี่ยเราอยากจะมาบอกความจริงว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการขอโทษและเราได้ทำตัวใหม่นะ พยายามเตือนน้องๆหนูๆว่าอย่าหลงผิดอย่าไป ใช้คำพูดนะทำลายล้าง พระมหากษัตริย์หรือว่าสถาบันอะไรต่างๆเนี่ยให้มันดูด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยนะชีวิตเราจะสูงขึ้นจริงๆนะเว้ยชีวิตเราจะดีขึ้นเงินทองจะเข้ามา แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยความสัมพันธ์ของรถกับครอบครัวตอนเนี้ยโคตรดีขึ้นเลย พอรถหยุดด่าเจ้าเพื่อนฝูงจากมัธยมเพื่อนฝูงจากมหาลัยจากประถมอ่ะเขากลับมาคบกับรถอีกทีแล้วเขารู้ว่ารถเปลี่ยนไปแล้ว พ่อแม่รถเขาก็กล้าคุยกับรถแล้ว เพราะว่า มันไม่มีเรื่องการด่าเจ้าไม่มีการเรื่องไปหมิ่นประมาทอะไรใครไงเพราะเขาไม่สบายใจ เพราะว่าครอบครัวรถอ่ะ มันเป็นข้าราชการมาหลายรุ่นแล้วไง เขาก็คือไม่สบายใจตั้งแต่ที่รถหลงผิดแต่ตอนเพราะเขารู้ว่าเรากลับตัวกลับใจอ่ะเขาถึงกล้าที่จะมาคุยกับเรา ซึ่งตอนนี้เรามีความสุขมากเลยนะเว้ย มีความสุขที่สุดอ่ะคือแบบเฮ้ยแม่งเราหลงผิดไปนะเว้ย แล้วคือว่าแบบ เราได้โอกาสนะ ได้โอกาสจากแบบว่าครอบครัวได้โอกาสแบบจากเพื่อนๆที่เป็นสลิ่มนะในกลุ่มแอนตี้วัคซีนอะเข้ามาคุยกับเราอะ เข้ามาแบบดีแบบขอน้องรถขอแบบว่าต้อนรับกลับมานะช่วยกันปกป้องชาติ ช่วยกันแบบว่าดูแลชาติถึงเราจะอยู่เมืองนอก เราก็สามารถดูแลประเทศชาติไทยได้ โดยการที่เราให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับน้องๆหนูๆคนที่หลงผิดหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะไปฟังสื่อลวงอะไรเงี้ยเข้าข้างเขมรเราก็จะไปอธิบายว่าเฮ้ยเรื่องราวจริงๆประเทศเราไม่เคยไปยึดแผ่นดินใครเราแค่เอาแผ่นดินเราคืนนะเว้ยเราเคยช่วยเขมรอะไรเงี้ยเราก็ไปใช้ความสามารถในการที่เรารู้ภาษาอังกฤษเนี่ยอธิบายเขาได้ ซึ่งตรงเนี้ย เราแบบภูมิใจมากเลยนะเว้ยปีใหม่แล้วอะสิ่งที่พระมหากษัตริย์ไทยแล้วก็ กองทัพไทยทำให้ ประชาชนอะ happy ที่สุดเลยอะ คือการที่เราได้ชัยชนะจากเขมรเว้ยวันที่รถเห็นทหารอะ เอาธงขึ้นแบบปราสาทนะเว้ยรถดูแล้วแบบรถร้องไห้เลยอะรถแบบโอ้โหมันแบบ emotional มากนะเว้ยมันเขาตายกับ40คนนะ ทหารเนี่ยตายเกือบ40 คน 38 นายนั่นแหละ แล้วก็พิการก็เยอะ 19 คนมั้งที่เสียข่าวเราจำไม่ได้นะ บาดเจ็บเนี่ยตึม แต่ว่าวันที่เห็นธงไทยปักขึ้นแบบปราสาท แล้วก็เห็นคุณกันจอมพลังอ่ะ เอาแบบรถไถอะไปพังบ้านไอ้พวกเขมรอะไรเงี้ยโหแล้วแบบโอ้คือสุดยอด ทุกคนคนไทยไม่ว่าจะเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์กองทัพไทย คนไทยในต่างประเทศ คนไทยในประเทศอ่ะ คือร่วมมือกันจนกระทั่งเราชนะ แล้วขอขอบคุณทุกคนแล้วเราก็ภูมิใจมากเราภูมิใจที่เราเกิดเป็นคนไทยมีสายเลือดไทยแล้วก็ ลูกสาวของเราเราสอนเสมอว่าอย่าลืมนะ เราเป็นคนไทย you มีเลือด I ครึ่งหนึ่งเป็นคนไทย you มีเลือดคนไทยเนี่ยถือว่า you ประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว 50%เพราะประเทศชาติเราเราเกิดมาเราไม่เคยเป็นขี้ข้าใคร เราไม่เคย ต้องไปก้มหัวให้ใคร ประเทศของมามีอ่ะเป็นประเทศที่ มีอิสระมี freedom แล้วพวกเราก็มีความภาคภูมิใจในการที่เราเป็นคนไทย